สวัสดีค่ะ ช่องตาทอมยายมา มื้อนี้ยายมาสิพามาเฮ็ดผัดหมี่เพื่อสุขภาพกินเนาะ เป็นหยังค่อยเอิ้นผัดหมี่เพื่อสุขภาพ นี่หมี่ของเฮาเป็นหมี่ที่เฮ็ดจากข้าวกล้อง ก็เลยตั้งชื่อคลิปนี้ว่าผัดหมี่เพื่อสุขภาพเนาะ เพราะว่าหมี่เฮาทำจากข้าวกล้อง หมี่เฮานี่ก็เอามาแช่น้ำก่อนเนาะ แช่น้ำก่อนแล้วก็ตัด ถ้าเกิดผู้ใดบ่ตัดก็ได้ ผู้ใดอยากกินยาวๆ อยากกินแบบมีผจญภัยนำก็บ่ต้องตัด ส่วนประกอบก็จะมีน้ำตาลทราย ไข่ ต้นหอมหั่น หัวหอมซอย น้ำมะขามเปียก หมูหั่น พริกโขลกหยาบ ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว น้ำปลา หมี่ที่เฮาใช้คือหมี่เส้นหมี่ไวๆ นี่ทำจากข้าวกล้องอบแท้ ซื้อมาจากห้าง ไปเบิ่งวิธีการทำกัน กระทะใส่น้ำมันตั้งไฟ รอให้ไฟร้อนก่อนเนาะ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อน เฮาก็เอาไข่ลงคั่วก่อนเนาะ คั่วไข่ให้สุก เมื่อไข่สุกแล้วเฮาก็พักไว้ก่อน เฮาก็เอาไข่พักไว้ก่อน จากนั้นเฮาก็เอากระทะอีกใบใส่น้ำมันตั้งไฟ บ่ต้องใส่น้ำมันหลายเนาะ ใส่นิดหน่อยก็พอน้ำมัน เพราะว่าผัดหมี่เฮามันเป็นผัดหมี่เพื่อสุขภาพ เฮาก็ใส่น้ำมันหน่อยๆ เดี๋ยวเฮาก็มีหมูอีก น้ำมันจากหมูมันก็จะออกคือกัน พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเฮาก็เอาหอมลงเจียวเนาะ เจียวให้หอม เจียวหอมให้หอม บางคนที่เฮ็ดแบบนี้นะ ก็โขลกหอมกับพริกรวมกัน แล้วก็เอาผัดพร้อมกัน แต่เฮาบ่เฮ็ดจั่งซั้นเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดโขลกหอมกับพริกรวมกันก็ เวลาเฮาเอามาเจียว พริกมันจะไหม้ก่อนหอม เฮาก็เจียวหอมก่อน พริกค่อยเอาลงทีหลัง หอมแล้ว เอาพริกลง พริกนี่มันสุกไวอยู่แล้ว เจอความร้อนหน่อยเดี๋ยวมันก็สุกแล้ว เนี่ยหอมแล้ว พริกใส่บ่หลาย ย้านเผ็ดเนาะ เพราะว่าเฮ็ดสู่ลุงทอมกินนำ ก็เลยบ่ใส่พริกหลาย เอาละ พริกสุกแล้ว จากนั้นเฮาก็เอาหมูมาลง คั่วนำกันเลย นี่บ่ใส่หมูสับเนาะใส่หมูที่หั่นเอา มันเป็นตอนเป็นตอน ค่อยได้ยำ บางคนก็บ่ใส่หมูใส่ไข่แล้วแต่มักเนาะ อาหารบ่มีหยังตายตัว เอาที่ความชอบของคน ผู้ใดอยากใส่หยังผู้ใดใส่หยังแซ่บก็ใส่อันนั้น ขอให้เรากินแล้วแซ่บ ขอให้เรากินแล้วเรามีความสุข นั่นคืออาหาร อาหารบ่มีหยังตายตัว บ่แม่นว่าเฮ็ดอาหารอันนี้แล้วที่ต้องใส่อันนี้เท่านั้นหรือบ่ใส่อันนี้ ใส่อันใดก็ได้ ผัดหมูไปให้สุกหอมๆพี่น้อง หมูเริ่มสุกแล้ว ปรุงแซ่บก็แซ่บพี่น้องเอ้ย มันจากหมูก็ออกนำ มันก็จะหอม หมูสุกแล้วเราก็มาใส่อันนี้ น้ำมะขาม1 ช้อน 2 ช้อน ใส่จาก3 ช้อน จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนี่ถ้าเกิดเราใส่ น้ำบักขาม3 ช้อน เราก็ใส่น้ำตาลทราย3 ช้อนคือกันเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่คนมัก บางคนก็มักหวานก็อาจสิใส่หลายก็แล้วแต่เนาะ หวานน้อยหวานหลายแล้วแต่คนมัก เคี่ยวไปเรื่อยๆก่อน จากนั้นเราก็ มาใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวเนาะ ซีอิ๊วขาว เราก็เบิ่งเส้นหมี่เราเนาะว่าเราสิใส่ประมาณเท่าใด น้ำปลา เคี่ยวไปเรื่อยๆจักหน่อยก่อน ค่อยเอาน้ำใส่ หอมห่วยๆพี่น้องเอ้ย ได้แล้ว ต่อไปเราก็เอาน้ำใส่ น้ำเราก็เบิ่งนำว่าเส้นเราหลายน้อยแค่ใดเนาะ เราใส่น้ำเราก็เบิ่งเส้นเรานำให้ใส่พอประมาณ จริงๆเส้นเรามันก็แช่น้ำมาก่อนแล้วเนาะ เราก็เบิ่งปริมาณเอาว่าเราควรสิใส่เท่าใด ก็บ่ต้องใส่หลายปานใดเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกเส้นเรามันแช่น้ำมาก่อนหน้านั้นแล้ว เราบ่ใส่ซีอิ๊วดำเนาะ เพราะว่าเส้นหมี่เรามันเป็นเส้นข้าวกล้อง ที่ส่วนมากคนเขาใส่ซีอิ๊วดำเพราะว่าเขาอยากจะให้มันมีสีสัน เพราะว่าส่วนมากที่เขาผัดเขาก็จะผัดจากเส้นหมี่เส้นขาวเนาะ เขาก็เลยต้องใส่ซีอิ๊วดำเพื่อที่ให้เส้นหมี่มันมีสีสัน แต่ของเรามันเป็นเส้นหมี่ข้าวกล้องอยู่แล้ว มันก็มีสีสันอยู่แล้ว เราก็บ่ต้องจำเป็นต้องใส่ซีอิ๊วดำ พอได้แล้วเราก็เอาหมี่เราลง คลุกให้เข้ากัน ใส่ไฟปานกลางเนาะ คลุกให้เข้ากัน ในระหว่างนี้เราก็ค่อยยีเส้นให้มันแตกออกจากกันเนาะ ยีเบาๆเด้อ อย่ายีแรงเดี๋ยวเส้นมันจะขาด เดี๋ยวเส้นมันจะเละ ค่อยค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดแบบใจเย็นๆเนาะ อย่าใจร้อน ค่อยผัดให้เข้ากันไปเรื่อย คลุกให้น้ำซอสมันเข้ากันกับเส้น ค่อยคลี่เส้นไปเรื่อยๆเนาะ ให้เส้นมันแตก น้ำปรุงรสมันก็จะได้เข้าไปในเส้น ยีเส้นให้แตกออกจากกันนำ เพื่อน้ำปรุงรสมันที่ได้เข้าไป ซึมไปในเส้น นี่เป็นผัดหมี่แบบบ้านๆเนาะ สมัยเป็นเด็กน้อย ผัด แล้วก็กินกับส้มตำ โอ้ย ยังแซ่บ พอมันสุกแล้วเนาะ พอเราคิดว่าสุกแล้วเนาะ เราก็เอาไข่มาใส่ คลุกให้เข้ากันไปเรื่อยๆ สีสันเป็นตากิน จากนั้นเราก็เอาหอมมาโรย คลุกเคล้าให้เข้ากันไปเรื่อยๆ มีหลายวิธีเนาะการผัดหมี่แบบเนี้ยบางคนก็บ่แช่น้ำก่อน ก็คือเฮาก็เฮ็ดน้ำปรุงนะหลายๆเอา แล้วก็เอาหมี่ลง มันก็จะพอดี บางคนก็แช่ก่อน เฮ็ดได้หลายวิธี คือแช่หมี่ก่อนก็ได้บ่แช่ก็ได้ ถ้าเกิดเฮาบ่แช่น้ำก่อนเฮาก็เฮ็ดน้ำปรุงนะหลายๆ เพิ่มเข้ามาหน่อย เพื่อที่เอาหมี่ลงผัดก็คือให้มันพอดี แต่บางคนก็แช่น้ำก่อน แล้วแต่เฮ็ดได้ทั้งสองอย่างเนาะแช่น้ำก่อนกับบ่แช่น้ำก็ได้ มีนะ ก่อนที่จะเอามาผัด แล้วก็ปรุงให้มันแซ่บตามปากเฮาก็แซ่บแล้ว ผัดไปสักพักก็ได้แล้วนะ ให้ต้นหอมมันสุกก็โอเคละ ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลย สีสันน่ากิน มีเขียวมีเหลือง ได้แล้วพี่น้อง ผัดหมี่เพื่อสุขภาพเฮา ปิดไฟใส่จานเสิร์ฟได้เลย บางคนก็อาจที่มักถั่วงอก ก็อาจที่เอาถั่วงอกใส่นำก็ได้ ก็แล้วแต่ความมักความชอบเนาะ อันนี้เฮาใส่แต่ต้นหอมอย่างเดียว ได้แล้วพี่น้อง ผัดหมี่เพื่อสุขภาพของเฮาเป็นตากินบ่ มีหมู มีไข่ มีผัก คือเฮาบ่ได้กินแต่หมี่เนาะบ่ได้กินแต่แป้ง คือใส่หมูนำใส่ไข่นำมันก็ได้ประโยชน์หลาย มันก็ได้คุณค่าทางอาหารเพิ่มขึ้นมาอีกเนาะ เพราะว่ามันบ่ได้กินแต่เส้นบ่ได้กินแต่แป้งแซ่บเพิ่มขึ้นมาอีก ปรุงแซ่บก็แซ่บเนาะ ตามปากเฮาปรุงตามปากเฮา อาหารบ่มีหยังตายตัว ใส่อิหยังก็ได้ที่เฮามักที่เฮาชอบที่เฮาอยากกิน เอากินเล่น หรือกินเป็นอาหารว่าง กินกับส้มตำอย่างแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ยตำส้มตำอีกครกนึงแล้วก็มานั่งกินเลยบัดนี้นะ คิดพ้อตอนเป็นเด็กน้อยเนาะเห็นผัดหมี่จั่งซี้เนาะ ไปเบิ่งหนังกลางแปลง หรือเป็นงานวัดหรืออิหยังจั่งซี้ สมัยแต่ก่อนแต่เก่าเพิ่นที่มีผัดหมี่มาขาย ผัดหมี่แล้วก็ส้มตำ เฮาก็ซื้อ 5 บาท ซื้อ3 บาท เพิ่นก็สิมีใบตอง ใบตองเอาผัดหมี่หยิบใส่ แล้วก็ส้มตำเอาเคียงกัน เอาไปกิน นั่งเบิ่งหนังกลางแปลง โอ้ยอย่างแซ่บคิดพ้อตอนเป็นเด็กน้อยเนาะ เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วพี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตามช่องตาทอมยายมานำแหน่เด้อ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ